สวัสดีครับกับพวกผมกับการแคสเกมตอนนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Minecraft Story Mode ใน episode สองใน part ที่ห้านะครับผม จังหวะนี้อ่านแล้วใช่ไหมอ่า โอเคฮะเรามาต่อในตอน episode สองนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็กลับมาเล่นต่อนะฮะ ก็อะไร ที่กลับไม่ได้
Okay, just a little farther.
cast ก็จะกลับมา cast บ่อยๆนะครับผมเอาละเร็วขึ้นหน่อย
Wow, someone really went bonkers with the defenses, huh?
ว้าว ที่เหมือนบังเกอร์เลยเลย เหมือนที่ป้องกันเลยนะเนี่ยฮะ อ่า อุ้ย
Whoa!
ว้าว
Who goes there?
ใครนั่นน่ะ
Oh, Jesse?
เอาเจสซี่
Is that you?
นั่นนายเหรอ
Lucas, hey, we're back!
ลูคัส เฮ้ยพวกเรากลับมาแล้ว
I'm so glad you're back.
ฉันดีใจได้พวกนายกลับมานะฮะ
And we brought Magnus!
เราได้แบ็คแมทมาด้วย
Fantastic.
เจ๋าเลย
Quick, come on. You guys are never gonna believe who showed up while you were gone.
อ่ะนะมา เร็ว นายไม่รู้ ว่าฉันเจอใครนะฮะ ไหนนี่
Petra!
เพชร ฉันนึกว่าเธอไป
Hey guys,
แล้วให้กายทุกคนเป็นไงมั่ง
how's it going?
ไอ้ลูบิน บินน่ารักอ่ะ
Petra!
ฉันชาฉันทำได้
You made it!
It's good to see you too, big guy.
ดีใจไงที่ได้เจอพวกนายนะฮะ
Really good to see you, Jesse.
และแน่นอนเจสซี่นายด้วย
Back there in Gabriel's bunker,
เราอยู่ในเบก อ่าเกเบลที่หลบ
it got pretty dicey.
I don't understand.
ฉันไม่เข้าใจเลย
How did you escape?
แล้วหนีกันมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
You pulled me out of that Witherstorm's clutches, and I ran and ran and ran for the temple.
แล้วเราผลักออกมาจาก Wither Storm แล้วเขา ก็วิ่งวิ่งไปไปที่
If you hadn't saved me,
อ่า temple คือถ้าไม่ได้ช่วยสลักก็
well,
นะ
I owe you everything, Jesse. I'm just glad I heard Gabriel telling you where to go.
เอ่ อ
Wow. Did Gabriel get away too?
ว้าว เกเบลนั้นไปด้วยเหรอแล้วเห็นเขามั้งไง
Did you see him?
It's all a blur, but the Witherstorm left almost nothing.
ก็ มันเบลอ น่ะ Wither Storm มันก็ไปแล้ว มันทิ้งทุกสิ่งไว้
Everyone.
ลูกก็ทุก อย่าง
Just gone.
ทุกคนหายไป
It even got Gabriel.
ก็แน่นอนว่ามันก็ได้เกเกเบลเกเบลไปเหมือนกัน
Wow, it's been a while since I've been here.
ว้าว เรามาได้นานแล้วเนี่ย
Whoa.
โว้ว อุ๊ย
What?
อะไรน่ะ
She
เธออยู่ที่นี่ เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
doing here?
Call this a hunch, but
ก็เขามาตั้งนานแล้วแหละ
do you two not like each other?
ไม่ชอบกันเหรอฮะ ไม่ถูกกันเหรอ
Right.
ก็แน่นอนว่าเราฉันลืมอะไรบางอย่างอะอลิ
Um, I forgot to mention,
เวียคือเขาไปแป๊บนึงนะ
Olivia went on a little expedition of her own while you were gone.
And this
และอลิเวียนี่นะ
Olivia
ที่เป็นคนพาเธอมา
came back with her? Did you know about this?
นายรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มั้งไหม
Did Ellegaard put you up to this?
Olivia's a friend of mine.
ฉันเอาเรือเขาเป็น เช่นฉันแต่ฉันไม่รู้
I didn't know that she was going off to recruit Ellegaard.
หรอกนะว่า เขาไปช่วยไอ้เขาไปทา หาอลิกาด
Magnus, you gotta believe me.
แมกนัสนายต้องเชื่อเรานะ
Well, I certainly don't have anything to say to her.
ฉัน
Jesse! Jesse!
เจสซี่เจสซี่ดูนี่สิ
Look!
ฉันเจออลิกาด
I found Ellegaard!
Just hang on a sec, okay?
อลิกาก ก่อนแป๊บนึงนะโอ เค
I'll go figure out what's going on.
เราจะถามให้ว่าเกิดอะไร
Good.
ขึ้น
You do that.
แน่นอนนายต้องทำมันอยู่แล้ว
Easy now, Olivia.
โอเคนะเอาอลิเวีย
Let's try and play it cool, hmm? So, who are you now?
งั้น คุณเป็นใครนะฮะแล้ว
And why did you bring him with you?
ทำไมเขาถึงมากับพวกนายได้
Yeah, and you two are going to have to get along, okay?
คือ พวกเธอนั้นก็อยู่กันคนเดียวไม่ใช่เหรอ
We didn't even know you were gonna be here.
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะมาที่นี่นี่
If he's nice, I'll be nice too.
ถ้าเขาดีกับฉัน
It was kind of crazy, actually.
ฉันก็ดีกับเขาเหมือนกัน
I went to Redstonia, and there were all these incredible engineers and inventors.
ก็ออกจากบ้านหน่อยนะ ฉันไปที่เลสโตเนีย แล้วก็ไปดู
It was a little intimidating, actually,
ของต่างๆ พวกเครื่องต่างๆ มันก็อาจจะแตกต่างนิดนึง
but Ellegaard's made me her protege.
Well, assistant for now.
ก็นะ เธอกลายเป็นผู้ช่วยของฉันไปแล้ว
I mean, after what happened.
หลังจากที่ เกิดขึ้นนะ
I know, I'm sorry. So sorry.
เลส
Redstonia?
It's like a town devoted to nothing but engineering and invention.
โตเนีย มันเป็นเมือง น่ะที่มีเลส โตน แล้วก็มีเครื่องจักร
It's amazing.
โคตรเจ๋ว เลย
And I was pretty out of my league.
ฉันก็ชนะลีกด้วย นะ
She might have, well,
เธอก็ นะ
embarrassed herself. A tiny bit.
ทำอะไรนิดหน่อยอ่ะ
Yeah,
อืม
but after I pled my case,
หลังจากที่ฉัน ทำไปแล้ว
she agreed to take me on as her assistant
เธอตกลงที่จะช่วยพวกเรา และ ฉันกลายเป็น
and come back to help.
อ่า ผู้ช่วยเธอแล้ว
Not bad, right?
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
Oh, hooray!
ฮูฮูเล่
It's Ellie!
นี่มันแอลลี่นี่ นา
And here I was just starting to enjoy myself.
ก็ ดูเหมือนว่าจะสนุกกันอยู่สินะโอ้โหมัน
Hello, Magnus.
มัน
Your voice is exactly as pleasant as I remember,
แมกนัส เสียงนาย ก็ยังน่ารำคาญเหมือนเดิม ตอนที่จำได้ไหม
which is to say, not at all.
แต่ก็ไม่ทั้งหมดหรอก
Ow! My feelings!
อ๋อ ฉันรู้สึกแบบอืม
Is that the same wit you're gonna use to save the world?
ฉันจะมาช่วยพวกเธอการช่วย
Why?
โลกใช่ไหม
You're here to tell me how to do it better?
อ่ะจะทะเลาะกันแล้วอ่ะ
Oh, I would never dream of doing that.
ฉันไม่เคยฝันว่าจะ คนอย่างเธอจะมาอยู่ที่นี่
Unlike you, I actually do things instead of just talking about them.
ได้อะนะ อืม
Hey, that's Ellegaard you're talking to.
เฮ้ย อากาศกำลัง
Show her some respect.
ช่วยคนละคนหน่อยได้ไหมอ่า
Wow, you finally found yourself a live one.
ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีคนนึง
Hey!
แยกมาสินะ
Your little devotees are usually a little more on the bookish side.
Would you all cut it out?
ไม่ว่าจะ ยังไงทุกคนก็แป๊บนึงได้ ไหม
Holy crap, you're all acting like crazy people.
ทำเหมือนกับคนบ้าเนี่ย
Uh, people, can we please focus on the bigger picture?
อ่า ใจเย็นสิ ช่วยไปดูที่ภาพได้ไหม
We have a very hungry Witherstorm
แล้วพวก วิสเตอร์กำลัง
in the process of turning the whole world into its dinner.
ตีพวกเราน่ะ มันกำลังกินโลกพวกเราไปด้วยซ้ำเนี่ยฮะ
Yeah, I'll admit,
ใช่
that thing looked real nasty.
คือ มันก็ดูแย่นะ
And I've seen some nasty stuff in my time.
Too much for you, was it? Your usual brutish approach didn't cut it?
Hey, you weren't there, all right?
อะไรดี วะ
You didn't see how this thing just tore everything up. You've never seen anything like it.
Would you two stop
เดี๋ยวทั้งคนนี่หยุด
fighting?
สู้กันได้ไหม
Whoa!
ว้าว
Yikes. Jesse's right.
เจสซี่พูด ถูก พวกเราต้องหา
We need to find some way to stop that thing.
ทางที่จะตอบ จับโต้เจ้านั่น
I don't know if you've looked around yet, but this place isn't nearly the stronghold it used to be.
ในนี้มันไม่แข็งแรงพอ
Our supplies are gone.
นะฮะ
It would take a mountain of T N T to kill that thing.
ถ้าของก็ หายไปแล้วด้วย
I hate to say it, but you have a point.
This is amazing.
อื
No.
ม
Can we start crafting some then?
คือถ้าเรา
I don't think we got that kind of time.
ทำอะไรได้ไหม คือเอา จริงแล้วเราไม่มีเวลาแต่
But even if we had all the T N T from miles around,
ถ้าเรามีที เอ็น ที เป็นเป็นตันๆล่ะนะ ก็อาจจะใช้ได้
I don't know if it would be enough.
Only Soren were here.
เขามีแค่โซเล่นนะโซเล่นน่าจะ
He might have something we could use.
ทำได้
Oh, Ellie,
โอ้ไอเล่นไม่
not this again.
ไม่ไม่เอาอีกแล้วได้ไหม
You know I hate when you brag about you and Soren's little brainy club.
ก็เกลียดอยู่ นะว่า จะให้โซเล่นทำ
I'm not bragging. I think I've got a legitimate idea here.
What are you talking about? What did Soren have?
แล้วพูดอะไรเนี่ย แล้วโซเล่นอยู่ไหนล่ะ โซเล่นมีอะไรบ้างไหม
Soren had a kind of
โซเล่นเขา มีอ่าซูเปอร์
super T N T,
ที เอ็น ที อ่ะ มัน
stronger and more explosive than anything else in the world.
แข็งแกร่งพอที่จะ อ่าระเบิด
The Formidabomb.
อะไรก็ได้ มันคือโฟมินิบ อม
Yeah, yeah, yeah. I heard all about the
ใช่ใช่ใช่เราเรียกมันว่า
F-bomb before.
F bomb ก่อนหน้านี้
F-bomb?
F bomb เหรอ
Yeah. Soren claimed that dropping the F-bomb could destroy anything.
โซเล่น เป็นคนทำ F bomb ขึ้นมาเพื่อทำลายทุกอย่าง
Well, the Formidi-Bomb sounds perfect.
ว่าพอซับฟิ
We should go get it now.
นิบอมนี่น่าจะได้นะเราต้องไปเอาเลย
Well, there's a little problem there.
ก็นะ เรามีปัญหาอยู่นิดนึง
We don't know where Soren is.
คือเราไม่รู้ว่าโซ เลนอยู่ไหน
But you found us.
แต่ ว่าพวกเธอ พาพวกเรามา
Do you know where he is?
รู้ใช่ไหมว่าเขาอยู่ไหน จะบอกไปในๆว่าไอ้แผนที่นี่มันช่วยได้นะฮะ
Our map could locate him.
อันนี้ แผนที่ก็ น่าจะช่วยได้
Unless he's in the Nether or the End.
ถ้าเขาไม่ อยู่ในนรกก็ใน
But it's worth a shot.
ดีเอ็น เราจะเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
I bet we can find him.
ถ้าฉันพนันเลยนะว่าเราต้องหาเขาได้ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Story Mode นะครับผมก็ณตอนนี้อัปเดตณปัจจุบัน Minecraft Story Mode Season สอง ได้ทำการออกมาครบ ห้า episode แล้ว คือยาวๆได้เลยเหมือน The Walking Dead แล้วก็ผมสนใจในเกมเล็กๆที่มีความเกลือที่ชื่อเออองเมลจิ ก็จะมาเมื่อไหร่นี่ไม่บอกนะ ขอไม่ขอไม่ตอบนะฮะ Half-Life ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเล่นเล่นนี้ให้จบก่อน และเรื่องหลังก็ค่อยเอาที่หลังนะฮะก็ณตอนนี้ก็ตอนนี้พยายามจะเล่นอ่า Minecraft Story Mode ให้จบไปด้วย และแน่นอนว่า The Walking Dead ไหนจะอะไรอีกก็เยอะนะผมก็สลับกันเปลี่ยนกันไปอันนู้นอันนี้ทีนึง
All right, there's your light,
โอเคนี่เหมือนมีแสงแล้วนะ
my light.
มีแสงของเธอแล้วก็
That's new.
เฮ้ยนั่นไงมาใหม่ด้วยน่ะ
There he is.
นั่นไงเขาอยู่นั่นล่ะ
Soren had his fortress deep inside the mountains.
สเลนนั้นอยู่ในป่า ในภูเขา
After the Order broke up,
ถ้าเราตามเข้าไป
that's where he went to keep doing his experiments.
อืม
Look,
ฟังนะ
he invited me there a couple of times.
ถ้าเชิญฉันเข้าไปแล้วก็
It always seemed a little...
ฉันต้องคิดต้องเซ็ตนิด นึงแล้วล่ะ
Weird, right? It always seemed a little weird.
แปลกใช่ปะ ล่ะ ฉันคิดว่ามันแปลกอยู่นะ
Glad we can agree on that, at any rate.
So he'll help us, right?
เราเขาจะช่วยพวกเราใช่ไหมฮะ
Whoa.
ว้าว
It didn't do that before.
มันไม่เคยเป็นมา ก่อนใช่ไหม
You sure it's working? What is that?
ใครอ่ะ ใครนะ
Oh.
โอ้ไม่นั่นมัน
That's Ivor!
นั่นคือไอวอ ไอวอกำลังไปหาโซเลน
Ivor is going to Soren's. We need to move.
เราต้องไปแล้ว
Not too far. We can probably make it on foot.
ไม่น่าจะ ไกลหรอกเราควรไปได้แป๊บเดียว
Perfect. We can wait till tomorrow morning and travel with a full day's sunlight.
เยี่ยมเลย เราควรรอ สำหรับพรุ่งนี้นะ เราจะได้ไป ตอนกลางวัน
Uh, and risk that thing catching up with us?
ฉันคิดว่ามันไม่ เป็นพลาดหรอกนะ
I think I've had enough Witherstorm for one day.
เราควรไปก่อน ที่ Wither Storm จะมา
Uh, thank you very much.
Good, because getting caught out there in the dark is so much better.
จะดีมากเลย ก็โอเค แต่ว่าถ้ามันมาก มันมืดมากเราไม่สามารถไป
Trust me,
ได้นะ
if you had seen this thing, you wouldn't want to stick around.
Yeah, I don't want the Witherstorm catching up with us.
ฉันไม่รู้ นะว่า Wither Storm กำลังจะตับเอามาหรือเปล่า
We should go now.
แต่ว่าเราควรไป แล้ว
Jesse here's talking a lot of sense.
เห็นไหม เจสซี่เขา บอกว่าถูก
Let's just go with that plan.
เราจะไปตามนั้นเลย
You're just saying that because it's your plan, but fine.
อืม เพราะเป็นแผนของแม็กนัทนะ ก็ได้อะเราไม่รู้ว่าเอ่อ Wither Storm จะมาตอนไหนนะ เราต้องรีบเดินทาง <coughs> อะไรนะ Minecraft Story Mode ภาคแรกมันมี แปด episode โอเคเราจะไปกันต่อละอืม
Jesse, right?
เจสซี่ใช่ไหม
Hello.
ครับผม
We haven't had the chance to
เราก็มีโอกาสหลายๆอย่างนะ ฉันเห็นว่าช่วยเพสตาจาก Wither Storm นี่
Sounds like you're a pretty impressive individual.
เหมือนว่าเธอนั้น จะมีความสามารถอยู่ พอตัวนะ
Picks fights with lots of monsters? Always defending the weak and defenseless?
I'm just doing my
ก็ผมแค่ทำสิ่งที่ผม
everyone safe.
ดีที่สุดเพื่อช่วยทุกคน น่ะ
I can always appreciate humility. I like you.
เหมือนว่าเรา
In any case, I sort of wish
ในครั้งนี้นะ
my side earlier, but
จะเลือกฝั่งพวก นี้
water under the bridge and all that.
โอ้ยช่วงนี้หนาวๆนะ
A slight tangent.
ไม่อยากแปลเลย
What's the uh, deal with your friend Olivia?
ยากด้วยแหละ
I appreciate her enthusiasm, but she can be a little much sometimes.
พูดถึงโอลิเวี ย
She's always very eager to jump in and help, which is sweet,
ก็ กระโดดไปช่วยได้
though sometimes I wish she would think a bit more before jumping in.
อ่ะกูให้ ชีเอาซ้ำเลยอ่ะ เธอเป็นคนที่โคตรดีเป็นเพื่อนเขาฉลาดนะ ฉันอยู่ในแผนตลอดโอ้น่าสนใจนะ
Wow. So
แล้วทำไม เราไม่ฟังเธอ
why didn't you listen to her plan to come and recruit me?
เออแล้วมันมาช่วยฉันล่ะ
Not to make it awkward or anything, or to demand, why didn't you want to recruit me?
I don't know. I just wanted
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็แค่อยากไปกับ Axel ท่านเอง
Hmm,
อืม
that's fair, I suppose.
ฉันคิดว่ามันก็แฟร์นะ
I'll do my best to not let it hurt my feelings.
ก็มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าอย่าไปเล่นความรู้สึกกับ
Joke. That was a joke.
นะเออมันแค่เป็นมุกตลก ไม่วายก็มีไอ้พวกเวรตามมานะเล่นแม่งเลยไหมลุมเลย
Exactly what I worried about, and exactly why we should have waited till morning.
แทง นำแทงนำแทง อยู่ไหนเฮสหาแทงฮะ ฉันบอกแล้วไง ให้รอถึงเช้า
At least the Wither Storm isn't tearing us apart right now, all right?
โอ้โห
We can hash all that out later, because we got some monsters to fight here, people.
เรามีต้องอ่า monster ที่จะสู้กับมันแล้วเนี่ยฮะ skeleton ไม่ถือธนูนะฮะ ไอโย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 เดี๋ยวไอเรียบร้อยหยดอึ๊บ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 นี่แน่ตายซะรู้ซะบ้างว่าขายเป็นไหนอะฮะเออเรียบร้อย
Gonna be light soon. We're gonna be okay.
เราจะมีแสงแล้วแหละเราต้องโอเคอยู่แล้ว
Man, I miss daytime.
ฉันคิดถึง
How far is morning?
กลางวันแล้วล่ะแล้วมันไกลแค่ไหนน่ะ
It has to be close, right?
มันก็จะ ถึงแล้วใช่ไหม
Not much farther. We can make it.
มันน่าจะไกลมากหรอกเราควรไปได้แหละฐานลับโซเลนเหรอหรือว่าอะไรโซเลนนี่เป็นนักประดิษฐ์นะฮะถ้าใครไม่ได้ดู part ก่อนแล้วไปตามดูได้นะฮะอาจจะกังวลเรื่องเสียงหน่อยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็สามารถติวได้จริงๆเพราะว่าโซเลนนี่เขาคือเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งกาจคนหนึ่งนะฮะเก่งกาจด้วย มันฐานลับอะ
Soren really lived down here?
เซ เลน อาศัยอยู่ที่นี่เห รอ
So far from...
ไกลจากทุกคนมากเลยนะเนี่ย
Enchanting, isn't it?
อ้าวเป็นไร เพตตาเป็นไร เพตตาเป็นไรนี้ <coughs> เอ้า
Yeah, and I'm
ใช่ ฉันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าปลอดภัยนะแถวเนี้ย
really not feeling those columns.
Aw, oh, come on!
อ้าวทุก คน
It's fine! Look!
แถวนั้นมันไม่เป็นไรดูดิ
Woo!
อ่ารูบินกลัวหน่อยๆนะ
Just don't fall, okay?
ไม่ตกโอเคไหมอึ๊บ
Oh, that
โอ้นั่นลึก
is very, very deep.
มาก โคตรโคตรลึกเลยล่ะอึ๊บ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 แอร์ว้าเฮ้ยโอ้โหปัญหา
Hang on, I'm coming!
ใจเย็นกำลังไปโอ้ยมันพังเหรอ
Jesse, you okay?
เจสซี่โอเค ไหม
That was crazy.
มันบ้ามากเลยนะเนี่ย
Yeah, I'm fine.
ฉันคิดว่าโอเคนะแต่ว่าลูบินล่ะ
How about you, Reuben? What a rush.
ฮะ
Whoa.
ว้าวดูนั่นสิ
Look.
What is that?
นั่นอะไรน่ะ
Enderman.
Enderman น่ะอุ้ย Enderman เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
I'm glad we made it. Looks rough down
ทีก็ดีนะที่เราไม่ตกลงไปน่ะ
Yeah, no kidding.
ใช่ไม่ โจ๊กใช่ไหม
Come on,
เอาล่ะเราต้องไปแล้ว
we should get out of here.
โอลิเวีย แล้วทุกคนน่าจะอยู่
Olivia and the others already went ahead.
ข้างใน เป็นที่เรียบร้อยแล้วอะนะ
Wow.
ว้าว
This architecture, it's
นี่คือข้างในใช่ไหมเนี่ย
incredible.
เยี่ยมเลย
Looks like the others already swam across.
แต่ว่าทุกคนต้องว่ายไปแล้วแน่ๆเรื่องว่ายบอกรูบินกูถนัดด้วย
Guess we better catch up.
<laughs> ก็ว่ายไปสิรออะไรนะ
Oh, be quiet! It's just a pointless building!
เราเยอะเกินไปมันก็เป็นแค่
That's all I'm saying! I mean, look at...
หอ เอง
Magnus, if an artist painted the inside, that's it!
แมกนัส มันเป็น ศิลปะ
I'm going!
ฉันจะไปละ
Once again, it falls to me to take care of everything.
ครั้ง แรกอะที่ฉัน ต้องดูทุก อย่างเองอะ
I'll find this super T N T myself.
ฉันจะหาซุปเปอร์ ที เอ็น ทีเองไม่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 
Oh, no, no, no! You do not get to be the one who walks away!
ฉันไม่เป็นคนเดียวที่จะเดินไปแล้ว
That's it! I'm going!
ฉันจะไปเอง
See? I'm walking away too now!
เห็นไหมฉันไปแล้วซุปเปอร์ ที เอ็นที
Super T N T, here I come!
ย้ายคำ
It's hard to pick glass half full when they keep kicking the glass over.
And I thought they were doing so well.
Yeah, I wouldn't go that far.
อันนี้ก็แยกตัวกันอีกแก
They've definitely got issues to work through.
เหมือนทั้ง คู่จะ น่าจะมีปัญหานั่นน่ะ
But hopefully they'll work things out and get on with the important stuff.
แต่ถ้า เราเอาหวังดีๆแล้ว ก็นะ เราก็น่าจะได้ของดีๆมาใช้เหมือนกัน
What are we gonna do now?
เราจะไปยังไง ต่อล่ะ
Where should we go?
อืม
Let's figure it out.
ก็ต้องเลือกแล้วล่ะเอาจริงนะผมชอบ redstone ว่ะ ทางนี้แน่นอน ทางนี้ไปแล้วไม่ตายแน่นอน Follow อเลกาด
Petra, are you okay?
เพท่า โอเค ไหม
I'm sorry. I don't mean to worry you.
ขอโทษนะเออ ไม่อยากจะให้เป็นห่วงนะ
I've just got something I want to discuss with you in private.
ก็ขอคุย แบบส่วนตัวได้ไหม
But let's split up.
งั้นไปก่อนได้เลย หมายความว่าไง อธิบายมาสิ ไม่มีกิ๊กที่ไหนบอกมา ไม่ใช่ โอ้
I feel bad about ditching everyone else, but
ฉันรู้สึก แย่มากเลยนะช่วงเนี้ย
just wanted to talk to you about this problem.
ก็อยากจะบอก
It's
เธอแบบเงียบๆน่ะ
a little tough to talk about.
ก็นิดๆหน่อยๆล่ะ
I hope it's as important as you're saying it is.
ถ้ามันบอก ถ้ามันสำคัญแล้วก็เอาเลย เจสซี่
Jesse, of course it's important.
แน่นอนว่ามันสำคัญ
You got me away from the Wither Storm,
จำได้ไหมที่ฉันออกมา จาก Wither Storm แล้วฉันก็เป็นห่วง
but I'm worried that I didn't get away soon enough.
What?
ที่ไปไปพอไม่พออะไรเงี้ย <gasps> นานี้
It showed up not too long after you saved me.
มันออกมาตั้งแต่หลังจากที่ในฉัน
What is that? What's wrong with your arm?
มันคืออะไรอ่ะ แขนมันอะไรอ่ะเพ ต้า
Do you know what Wither is?
รู้ใช่ไหมว่า Wither คืออะไร
The Wither?
Wither ใช่มันก็คือ
Of course, we've been...
No, Jesse, just Wither, or Wither sickness, I guess.
ไม่เจสซี่ Wither มัน คือ Winter Sickness โรคป่วย
And
โรคของ
I feel like it's just gonna keep getting worse.
ฉันเหมือนว่าฉันจะเริ่มแย่มาก
But we're gonna go back and tell the others we can get help.
ถ้าเราจะกลับไป เราควรคนออกบอกคนอื่นเราจะได้ ขอความช่วยเหลือ
You can't tell anyone about this.
ให้บอกจะบอกคนอื่นได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
Ah! Creeper!
อ่า creeper โอ้ ไอ้ เหี้ย
Grab my hands, I'll pull you up.
โคตรเก่งแต่หนีไม่ทันเนี่ยนะ โอ้ย เฮ้ย เอมิเลต
Jesse,
เจส ซี่
I just couldn't...
ฉันแค่
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
Jesse?
เจสซี่
Don't worry, I'm fine.
ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร
Okay,
โอเค
I got this.
เรารู้ละ
Stay safe.
โอเคกัน อยู่ปลอดภัยนะ
I'll find a way down to you.
เดี๋ยวจะหาทางลงไป บินโหลดโดดมาก็ตายอย่างเดียวแหละ อย่าโดนเลย เอาล่ะ เราไปเก็บ amulet ก่อนดีกว่า ฮะ amulet โอ้โห เอามันเป็นแสงนำทางไปเลยก็ได้ หรือมันยังส่องสว่างได้นะ อ่าส่องเลย พาไปแล้ว ไปก็ตกอีก ข้างล่างนี่มันมีอะไรเนี่ย ลงไปได้ไหม ไม่ได้ ทำไมถึงลงไปไม่ได้กันนะ มันเหมือนบอกว่ามีตุมีใครบางคนกำลังเข้าใกล้ที่เนี่ย เห็นปะ สีสีน้ำเงินอะ สีขาวคือโซเล่นใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด เออ ในนี้มันมืดมากเลยอ่ะ มันไม่เกิดด้วยนะ สงสัยจะเปิด peaceful เอาไว้ เฮ้ยผิด ผิดโหมดหรือเปล่า เราเล่น single player เนี่ย เปิดโหมด single player เดี๋ยวนี้เลย โอ้ประตู นี่คือ door Is this a door อ่ะฮะ มันคือหอสมุด ว้าว เอามา enchant ได้เลยนะ enchant ดิ enchant โอเค น่าจะเป็นหอส่วนกลางนะ แล้ว character เราเดินไปไหนเอาเข้าห้องนี้ เฮ้ยให้มันมีรูอยู่นี่หว่า เอ้า เดินเลยเลยเจสซี่ นายต้องไปพิสูจน์ว่าข้างในคืออะไร สรุปมันคือ เอ้า ไอเฮียจะเกมจะเกมน่ารักใสๆกลายเป็นเกมน่ากลัวนะ ไอวอลนี่หว่า
Something useful in here. He has to.
Hey, show yourself.
เฮ้ย บอกกันมา
Who's there?
นั่นใครน่ะ อ้อนาย
You. Trying to interfere with my plans again, I see.
ไอคนที่จะทำให้ ทำให้แผนฉันล้มไปแล้วสินะ
Your tenacity is commendable, yet misguided. You found your way in here,
แล้ว เข้ามาทางไหนยังไงน่ะ
so now you may find it back out again.
ก็หาทางออกไปซะ
What are you doing down here?
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
Being rudely interrupted by you, clearly.
ก็หา กฎเพื่อทำ
I'm here with the Order to find Soren's Super T N T.
สิ่งไง ฉันกำลังหา โซ เลนเพื่อหาซูเปอร์เทน
I'm gonna take down your Witherstorm.
ที จะได้ไปจัดการ Wither Storm
The Order?
Order เหรอ
<laughs> Believe me,
<laughs> เชื่อฉันเถอะ แผนของนายนั่น
that plan will blow up in their faces in more ways than one.
น่ะไม่มีวันเป็นจริงหรอก
They cannot help you.
มันไม่ช่วยนายได้หรอก นะ
But me?
แต่ฉันน่ะเห รอ
I choose not to.
ฉันจะไม่เลือกทำอย่าง นั้นนะ
Out of my way.
ออกไปจากทางฉันซะ
Move!
Wait, but I...
เดี๋ยว ฉัน
Oh, you're not going anywhere.
นายจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
Hmm, Petra,
โอ้ย มีคนโทรมาฮะ
you escaped?
ใจเย็นนะฮะมีคนโทรมาฮะ โอเคฮะตะกี้บักน้องเอิร์ธเขาโทรมานะ ไม่เป็นไร สงสัยเขาบอกรักผมไม่ใช่ อ่า <coughs> มันก็เตรียมตัวไว้ละ
Foolish girl! I...
Shut up. I don't care what you have to say.
ฉันพูดไง
I'm just gonna
แต่ฉันจะให้นายล้มลง ไป
You should let the Order decide. They'll know what to do.
อืม
That kind of justice is too good for this monster.
จะยืน นิ่งๆ แล้วตีกันด้วยนะเออดีว่ะ มา เราจะเข้าไปช่วยเพตานะ นี่แน่
I'm the only one who can stop the Witherstorm!
ฉันมีแค่คนเดียว
Not you, not the Order!
ฉันรู้ วิธีแต่นายไม่ใช่คนใน
Don't make yourselves the villains in my story.
ภาคีซะ หน่อย หยุดทำให้ฉันกลายเป็นตัวร้ายที เออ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 โอ้โหดาบหินเอาอะไรได้วะจริง นี่ ไม่ได้แดกหรอก นี่แน่
You're not going anywhere.
ฉันจะไม่ได้ไปไหนแน่
There's Could have all been avoided.
โดนลุมว่ะ จริง
If you want to stop me,
ถ้าอยากอยู่ใช่ไหม
go ahead and catch me first.
งั้นก็จับฉันซะ
Jesse, look out!
เจสซี่ระวัง
You're not getting out of here that easy, Ivor.
ฉันจะไม่ไปไหนนะไอวอ
I'm like the wind!
ฉันเหมือนเป็นลมเลยนะน่ะ อาจะอะหลบได้ว่ะ <coughs> เฮ้ยโอ้โห
Out of my...
ออกจากทางฉันซะ
I'll cut through you if I have to.
โอ้ย นี่แน่
Don't tempt your fate.
อย่าเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองสิ ไอ้ที่นี่ก็ตีได้ตีเอานะ เออนี่ไงล้มไปดิ ให้มันลงซะมั่งว่าไผ่เป็นไผ่อะฮะ
It didn't have to go this way, Jesse.
มันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะเจสซี่
Could have just let me go.
แค่ปล่อยฉันไปแค่นั้น เอง
Now you see me,
ดูเหมือนว่าตอน นี้เห็นฉันตอนนี้นายก็ไม่
now you...
He could be anywhere.
ระวังนะ
Stay in your guard.
มันอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ที่การของตัวเองไว้
Vanish all you want, slimeball. You're still not going anywhere.
มา เลย เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เฮ้ยโอ้โห โอ้โหมันเล่นยาพิษ ยาง
End of the rail, Ivor. We're not letting you get away with this.
มันจบแล้วไอวอล เราจะจัดการนาย อยู่ไหนไอวอล
This one's on you, you puffed up fool!
โถ่ย เงยปัดปากลับไป โป้ง
There's no...
เออไม่มันไม่มีเวลาแล้ว
Jesse!
เจสซี่แพทชา
Even more of you?
มี มาอีกเหรอเนี่ย
Will this parade of useless sufferers never cease?
มันเป็นพาเลทหรือไงฮะ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Found.
ฉันเจอไอวอลพวกเราจะจุดมันได้แล้ว
Jesse did.
เจสซี่ทำนะนะ
Fall. You have stopped
ผิดแล้ว
nothing.
นายไม่ได้หยุดอะไรเลย
Query.
เอาจริงนะ
Have you ever seen
ถ้าบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์ อะไรบางอย่างของการ
splash potion of slowness?
slow เหรอฮะ ทำอะไรนะฮะ What are you talking about? นายกำลังพูดอะไรนะฮะ ไอ้ขยะอันใหญ่เอ้ย เอากลับมานี่นะเว้ย
Magnus and Guard may think they can stop me,
แม็กนัทแอลกาเห รอ คิดว่าเขาจะ หยุดได้เหรอ
that they can destroy the Witherstorm, but they are mistaken.
เออ แต่ว่าพวกเขาว่าพลาดแล้วล่ะ
Cost them their lives.
พวกมันต้องจ่ายด้วยชีวิต เรียบร้อยฮะ Next time on Minecraft Story Mode ที่จบแล้วเหรอวะ
Next time on Minecraft Story Mode.
อ่าตอนหน้า ของ Minecraft Story Mode
In pursuit of answers, all our heroes found in Soren's armory was deceit
ก็ในคำตอบนั้น ฮีโร่ของพวกเรานั้นได้ เข้าไปหาโซเลน
and treachery.
อ่ะฮะ
Locked in a dark chamber deep in Soren's mountain,
เรา ลิ่งมืด มืดลงเรื่อยๆ
as the Order of the Stone rides off towards near certain doom,
เข้าไปในถ้ำของโซเลน ภาคี แห่งหินนั้น ได้เข้าใกล้กันขึ้น
our heroes must ask themselves, would they find a way out of this dark tomb?
เรื่อยๆ แล้วเขาจะหา
Is there any way to cure Petra's wither sickness?
อืม เราจะทำยังไงกับ
Would they find a way to defeat the Witherstorm?
Winter Sickness เราจะหา พิธียังไงเพื่อ จัดการ Wither Storm ล่ะ
Or will they remain trapped as it continues its ravenous rampage across the entire
หรือพวกเขา จะติดอยู่ในที่นั่นตลอดไป
Only time will tell.
ก็มีแค่เวลาเท่านั้นที่ที่จะบอกได้ เอาฮะ ก็ในสุดเราก็จบ อ่า episode ของเราแล้วนะฮะผมก็ ต่อไปก็จะเป็น episode สามแล้ว เดี๋ยวเรามาดู title ของ title ของ episode สามกันดีกว่า อันนี้ end credit นะ อ่า ขอโทษนะฮะ end credit ต้องข้ามจริงๆไม่ไหว episode สาม the last page you look last page last ที่มันแปลว่าสุดท้าย page หมายถึงสถานที่ เป็นสถานที่ที่คุณมองเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ ก็ ก็อย่าลืมนะว่า อ่า มันมีทั้งหมดก็คือแปด episode นะหลังต่อห้าก็หก เจ็ด แปด ตอนนี้เกเอิร์กมาแล้วเอิร์กเอิร์กสวัสดีคนดูดิ
สวัสดีครับผมเอิร์กแคสเตอร์มานะครับ
เอิร์กเกมานี่สิ
เอ้ยไม่ใช่เอิร์กแคสเตอร์ครับผม
เอิร์กมานี่เอิร์ก
อะไร
มาพี่จุ๊บหน่อย
เกมอะไรพี่
Minecraft Story Mode
Story Mode อ๋อหนุกไหม
มึงแปลไม่ออกแน่นอน
อ่ะ เล่นนี่
เออก็พี่เจ็บคิวแล้ว
อ๋อ
ก็ไว้เจอกันใน part ต่อไปนะเอิร์กสำหรับวันนี้สวัสดีเอิร์กบ๊ายบายเอิร์ก
อ่าอย่าลืมเกม Skyrim ผมด้วยไปติดตามช่องเอิร์กแคสเตอร์ด้วยนะครับผม
ช่องนี้มันเกย์